โอ้โห5ดอกมาสวยครับ อะไรวะไม่มีแถวที่3หรอไหลลงหรอ มาแล้ววาย3ตัวครับยังไงเข้ายังไงก็เข้ายังไงก็เข้าทั้งหน้ายังไงก็เข้าต่ออีกแล้วเหลือการกดอีก10ครั้งนะเฮ้ย free spin มาอีกแล้วน้องๆไปต่อแต่มา3ตัวอย่างนี้ยังไงมายังไงก็มา เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแจ็คบางจากยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแจ็คบางจากช่องนี้มีแต่ให้นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเล่นตามคำขอเพื่อนๆนะครับที่แฟนคลับที่ขอแจ็คมาให้เล่นเกมมาจอง2ครับมาดูครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรตามคิวที่134แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับฝากไว้ก่อนฝากตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับแจ็คทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงความสนุกเท่านั้นครับไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามนั่นเองนะครับเราไปที่เกมกันเลยดีกว่าวันนี้เพื่อนๆขอมาจอง2เราก็จัดให้ในทุนที่ขอมานะครับขอได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้ได้ตามที่ขอเลยนะครับเราจะทำให้ได้ตามที่ขอครับเพื่อนๆขอมา 1,000 แล้วถ้าถึง 1,000 ปุ๊บแจ็คหยุดเลยนะครับจะพยายามทำให้ได้นะแต่ถ้าไม่ได้ยังไงนะก็อย่าว่ากันนะหน้าแตกนะไม่ได้นี่ว่าหน้าแตกนะแต่ไม่เป็นไรครับอย่างที่ผมบอกไปครับเจ๊งก็เจ๊งไปด้วยกันนะครับเจ้าก็เจ้าไปด้วยกันได้ก็ได้ไปด้วยกันครับดูกันให้สนุกดูกันให้สนุกนะครับแล้วก็เล่นกันให้สนุกเกมทุกเกมเล่นแล้วสนุกหมดครับอยู่ที่เพื่อนๆจะมีวิธีการเล่นแบบไหนครับวิธีการเล่นแบบแจ็คก็คือแจ็คชอบมีเพื่อนเล่นด้วยครับเหมือนกันเล่นไปคุยไปครับมีเพื่อนเล่นก็จะสนุกแบบนี้แหละครับเดี๋ยววันนี้ไปที่เทคนิคกด30 ครั้ง เพิ่ม bet ขั้นบันไดครับเพิ่ม bet ขั้นบันไดยังไงครับก็คือกด1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยแล้วมา11 บาทแล้ว คือไม่ได้สนใจเกมเพราะว่าอะไรวะเพราะว่าเรา bet น้อยอยู่เหมือนกันแบบคือปล่อยเกมเหมือนปล่อยเกมมันไหลไปก่อนครับรอไหลไปก่อนรอไหลมันยังไม่มาเยอะเพราะว่าเรายังไม่ bet เพิ่มเยอะนะครับเรา bet เป็นขั้นบันไดดังนั้นช่วงแรกอ่ะไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากครับช่วงแรกไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากเพราะว่าเราไม่ได้เสียหมดอยู่แล้วครับเรามีทุน110แล้วก็เรากดปิดแค่บาทเดียวแต่ก็ลุ้นแค่ให้มันได้ ขึ้นมาเยอะหน่อยจากทุนที่มีนะครับลุ้นแค่มันได้เยอะหน่อยจากทุนที่มีนะครับอ่ะโอเคครบแล้วครบ30 ครั้งเดี๋ยวเราเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกนะครับเราเพิ่ม bet ขึ้นไปเป็น2 บาทนะครับแล้วก็กด auto ไปที่30 ครั้งครับแล้วก็กด auto ไป30 ครั้งเหมือนเดิมครับ ทุกๆ bet 1 ครั้งกด auto 30 ครั้งนะครับสำหรับมาจอง2นะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้นะเนี่ยพวกแฟนคลับที่ส่งมาให้แจ็คในคิวนี้นะน่าจะรู้นะครับว่าเกมมาจองมาดีก็เลยมาขอแต่ไม่เป็นไรครับแจ็คเล่นได้ทุกเกมนะขอเกมอะไรลองได้หมดนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าแจ็คไม่ได้การันตีนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงอย่างที่บอกไปเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงทำให้เพื่อนๆดูว่าเล่นเกมนี้เล่นยังไงให้สนุกนั่นเองนะครับอย่าซีเรียสกับมันมากครับเกมนี้เล่นให้สนุกครับ เดี๋ยวเราเหลือ11เหลือ10เหลือ9แล้วครับคือเรากดไอ้เทอร์โบไปเลยนะไม่ต้องแบบให้มันช้านะครับไม่ต้องให้มันช้านะครับ เพราะว่าช้ามัน คือเราต้องการรอบในการกดนะครับเราไม่ได้ต้องการแบบลุ้นเนี่ยเราต้องการรอบในการกดให้ไวที่สุดนะครับเมื่อไวแล้วมันจะเข้านะครับผมคิดว่าพอมันไวปุ๊บจังหวะมันมาคนกดเยอะครับ อ่ะเหลือครั้งเดียวเดี๋ยวเราก็จะเพิ่ม bet ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะ auto เพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเอง เพิ่มอีก1บาทก็เป็น3บาทแล้วก็ auto ที่30ครั้งตอนนี้เราเหลือ100นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างที่บอกว่าเราใช้วิธีและใช้เทคนิคนี้ลองดูให้ถึงที่สุดลองจนกว่ามันจะกดไม่ได้แหละครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไงอย่าไปแบบท้อนะว่าเอ้ยเหลือแค่นี้หยุดหยุดไม่ได้ครับต้องไม่ท้อครับเล่นเกมพวกนี้ครับอย่าท้อเด็ดขาดครับอุ้ย ไม่เข้าว่า free spin เนี่ยหาเอ้ยโอ้โหแต่ข้างหน้าเลยได้5บาทแล้วต่อไหม ขอวายอีกตัวได้ปะ เฮ้ยมันไม่ได้ไอ้สามแถวนี้คือเรียกตัวอักษรมันไม่ถูกเลยจะเรียกว่าอะไรก็เรียกไม่ถูก <laughs> ดูกี่รอบก็พูดไม่เข้าใจกลัวแบบพูดแล้วจะไม่เข้าใจเรียกเป็นจุดแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคครับ อยากให้มันไหลไปแบบยาวไปยันคูณ5คูณ5แล้วไหลอีกสัก5ทีอุ้ยเกือบได้ free spin ตัวจ่ายแพงสุดนี่น่าจะเป็นตัวสีแดงนะอุ้ยสองอันแล้วโอ้โห2อันตลอดเลย เหลือ5ครั้งแต่3ละเดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกนะเนี่ยเราเริ่มจะกลับมาลุ้นได้แล้วนะตอนนี้เริ่มมันอยู่ที่3ละจากทุนที่มีเนี่ยคือเราเริ่มกด bet เยอะแล้วนะเนี่ยถ้าเรามี4เรามีทุนแค่87บาทแล้วเรากด4บาทที่ถือว่าเยอะนะถ้าเนี่ยเราต้องมาลุ้นให้เข้านะรอบนี้ครับต้องลุ้นให้เข้าแล้วขอยาวต่อขอยาวไปขอยาวอีกสวย ขอยาวไปอีกครับ มันมาแค่สี่รอบไปดิถ้ามันมาสัก5-6รอบโคตรแจ๋ว ขอวายมา วายหนึ่งตัวรับสวยครับ เฮ้ยแต่ว่าเริ่มมาดีนะครับสำหรับ bet 4บาทนี่เริ่มมาดีแล้วเริ่มมาดีนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับด้านบนสวยครับ ขอ2จุดได้ปะเฮ้ยแถวแรกไม่มี2จุดว่ะ หูเท่าไหร่เนี่ยไอ้ห่าเอ้ยแตกเยอะแล้วคิดว่ามากกว่า8บาทได้8บาท เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรครับเรียกได้ว่า bet เท่านี้ได้เท่านี้ถือว่าโอเคนะเรียกได้ว่าได้เท่านี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ bet เท่านี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับโหได้13บาทเนี่ย ตัวนี้ก็จ่ายแพงนะตัวนี้ก็จ่ายแพงเหมือนกันตัวแดงเนี่ย สวยครับ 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 ถ้า คนที่คิวที่134ดูแจ็คอยู่นะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะบอกเลย ถ้าดูคลิปนี้นะคอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอ้โหเหลืออีก70กว่าบาท79บาท ไปที่30ครั้งต่อครับไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆนะครับเราไปเรื่อยๆครับเราเริ่มกดขึ้นมาเยอะแล้วตอนนี้เราเริ่มกดขึ้นมาเยอะแล้วนะครับไม่เกลือนะขอไม่เกลือคือถ้าเป็นรหัสตัวเองเกลือไม่เป็นไรแต่นี่รหัส FC ดิขอไม่เกลือได้ไหมขอไม่เกลือได้ไหม เอ้ยเข้าหน่อยเว้ยขอไม่เกลือได้ปะแม่งเอ้ยลายมันมาสวยอะลายมาช่วงต้นสวยครับลายมาช่วงต้นสวยแต่ว่าคือช่วงหลังๆแม่งเอ้ยจะสวยแล้วอย่างนี้สวยตรงกลางไปต่อ ขอข้างหน้าเป็นตัวแพง ข้างหน้าถ้ามันเป็นตัวอักษรสีแดงอะแจ๋วเลย โอ้โห แต่ลายเริ่มมาสวยแล้วครับสวยไปยาวไปครับสวยครับ โอ้โห5ดอกมาสวยครับโอ้โหยาวไปนี่6รอบแล้ว40มาแล้วครับมาแล้วครับ258 บาทแล้ว เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยยังมีกำลังต่อเมื่อกี้เหลือ30 บาทยังมีกำลังต่อยังมีกำลังต่อเรายังไปต่อได้ครับเรายังไปต่อในเทคนิคเพิ่ม bet นี้ได้ต่อเลยแหละครับ ไม่อยากได้ free spin เลยอ่ะ free spin มันชอบไม่ดีอ่ะ ไม่ชอบคือมาจองอ่ะเวลา free spin เข้ามันชอบเหมือนแบบมันไม่ค่อยแจกอ่ะมันเหมือนแจกครั้งสองครั้งแล้วก็ปล่อยหมุนไปเลยอ่ะ แต่ข้างนอกอ่ะมันมีโอกาสแจกนะข้างนอกอ่ะ ข้างนอกมีโอกาสแจกบ่อยอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มไปเป็น6นะนี่เราเพิ่มไป6 6เอ้ยกดผิด30ดิเราเพิ่มมาเป็น6ครั้งแล้วนะ6 บาทแล้วก็กดไปทั้งหมด350อุ้ยโอ้ยาวไปสวยครับสวยครับ ลายมาสวยแล้วนะเราเพิ่มมา6ครั้งแล้วครับกด30รอบไป6ครั้งแล้วครับ อันนี้เป็น6 บาทแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มขึ้นไปอีก6ก็เป็น7ต่อครับ ลายสวยครับโอ้โหไอ้2เนี่ยไอ้2ขีดถ้ามาหน้าลายสวย2ขีดบางหน้าขอ2ขีด อุ้ย อะไรวะไม่มีแถวที่3หรอไหลลงหรอ มาแล้ว free spin เกลือไหมเนี่ยอะถามจริงว่าจะเกลือเปล่าเมื่อกี้พูดไปว่ามันเกลือนะ อย่าบอกนะมันได้ยินที่เราพูดอะ เอ้ยเข้าเลยดิไหลเลยดิเอ้ย สวยครับไหลต่อได้ตัวสวยครับเท่าไหร่ครับ30 บาทแล้วไหลต่อขอ5จุด ขอ5จุดแถวที่1ขอแถวที่1ขอแถวที่1 5จุดโอ้โหมันมาแค่2มันไม่มาดิ โอ้ เนี่ยถ้าพอมันไม่ไหลแบบเนี้ยแล้วมันจะชอบเกลือไอมาจองเนี่ยมังกรแม่งชอบบินมาแล้วมันไม่ให้อะไร โคตรน่าเบื่อเลยดูดิ เฮ้ยเฮ้ยบอกมันบ่นมันเหมือนไม่ได้ยินเหมือนไม่ได้ยินนะครับที่เราบ่นมัน อะไรวะไม่ไปต่อถึงคูณ10อ่ะ โอ้ ถ้ามันไปถึงคูณ10นะทุกคนถ้ามันไปถึงคูณ10นี่แจ๋วนะเรียกได้ว่าถ้าไปถึงคูณ10แล้วตัวแพงมานะโอ้โหเยี่ยมยอดเลยเยี่ยมยอดกระเทียมดอง มันเข้าอะไรกันวะไม่เกี่ยวอะไรกระเทียมดองไปกันต่อครับ โหมาวาย3ตัวครับยังไงเข้ายังไงก็เข้ายังไงก็เข้าทั้งหน้ายังไงก็เข้าต่ออีกยังไงก็เข้าต่ออีกครับยังไงก็เข้าครับวายสาววาย2ตัวยังไงก็มาที่400แล้วมาที่400แล้วว้าวมันไม่เกลือเว้ยโอ้โหเพื่อนๆมันไม่เกลือเมื่อกี้เราไปบอกมันเกลือใช่ไหมมันไม่เกลือว่ะ มันไม่เกลือว่ะ เอ้ย สวยสวยสวยไปต่อครับ นี่อยู่แค่ bet 6 บาทอยู่นะ อยู่แค่ bet 6 บาทอยู่นะนี่เรายังไม่ได้เพิ่มไปนะ เรายังไม่ได้เพิ่มไปต่อนะเรายังอยู่ที่ bet 6 บาทแล้วเหลือการกดอีก10 ครั้งนะเฮ้ย free spin มาอีกแล้วน้องๆ <laughs> มาจองนี่มันเหมือนได้ยินระบ่นมันเว้ยมันเหมือนได้ยินระบ่นมันเว้ย <laughs> free spin เข้ามาอีกแล้วก็ได้อีก50นะเมื่อกี้แต่น่าจะติดมาที่ free spin ด้วยนะ50เนี่ย ไปครับ ขอลายสวยสุโอ้ยขอสวยๆดิ เด็กแค่นี้ก็ยังดีเว้ยยังไปต่อได้ยังไปต่อได้ ขอลายสวยๆลายมันไม่เข้าอ่ะดิ มันชอบไม่จ่ายดิมันล็อกปะเนี่ยโอ้โหล็อกปะเนี่ยเฮ้ย ขอวายแตกเยอะๆหน่อยดิโอ้โหแล้วแถวที่2มันมีแต่5จุดไม่มี2ขีดอะไรวะ โอ้ ถ้ามันมานะเว้ย เมื่อกี้ได้อะไรนะ400ใช่ไหมรอบนี้ขอสัก500เว้ยรอบนี้ขอสัก500เว้ย มา170กว่าแล้วสวยขอลายสวยๆหน่อยดิ แม่งเห็นอย่างนี้คือจบเลยรู้ที่ไม่พูดเพราะว่าเลยแถวแรกไม่มี5จุดไง มีแค่แถว1กับ2เหลือ4ครั้งเหลือ4ครั้งนะตอนนี้เราได้มาโอ้โหสวยสวยไปต่อไปต่อแล้วก็วายต่อไหม ไปต่อแตกมา3ตัวอย่างนี้ยังไงมายังไงก็มายังไงก็มาเพื่อนๆอย่างเงี้ย ไอ้2ขีดแถว2มันไม่มาถ้ามานะคูณ10เด้งแน่ถ้ามานะคูณ10เด้งแน่ โอ้ยถึงไหมเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะขออีก100กว่าบาทขออีก100บาทถึงเลยขออีก100กว่าบาทถึงที่ขอไว้ครับถึงที่ FC ขอผมไว้ถึงที่ FC ขอผมไว้แล้วมันก็ถึง ฟิลิปปินส์เพิ่มอีกวะน่ะ2อันฟิลิปปินส์เพิ่มอีกวะน่ะ มาแล้วครับ234ตัวนี้มาที่ 1,116 บาทแล้วครับ ฟิลิปปินส์เพิ่มอีกเป้า2อันน่ะ เพิ่มขึ้นมาโอ้โหต้อง3ว่ะต้อง3ว่ะ2ก็ไม่เพิ่มไม่เลยแม่งเอ้ยได้ตั้ง2อันเอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรมันเหมือนได้ยินเราบอกว่า อะไรนะเราบอกว่าไอ้ชอบฟิลิปปินส์ชอบเกลือเอาเรากดไปก็10รอบไม่เป็นไรถ้ามันเข้าอีกก็ถือว่าคุ้มเอ้ยดูสวยดิสวยมากมาสวยจริงๆครับ ไม่เกือบไปแล้ว พอครับเดี๋ยวเรากดให้จบ30ครั้งนี้ถือว่าโอเคแล้วครับวันนี้ฮะ คิวที่134นะครับเราขอไม่เอ่ยนามนะเราขอไม่เอ่ยนามนะครับเราขอไม่พูดชื่อนะครับเราขอบอกเป็นคิวดีกว่านะครับเป็นคิว134ครับวันนี้ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวคิวต่อไปคิว135นะครับเดี๋ยวแจ็คจะมาอัดคลิปลงนะครับก็มารอดูกันนะครับว่าจะเจ๊งเจ้าหรือยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับอย่างที่ผมพูดไปครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำทุกๆคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงความสนุกความมันเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามนะครับน้องๆที่อายุไม่ถึง18ปีไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับให้มาดูคลิปแจ็คแบบสนุกแบบนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้ามารอดูกันว่าคิว135เขาจะให้ผมเล่นเกมอะไรและเขาจะมีเงินให้ผมเท่าไหร่ครับมาดูกันดีกว่านะครับมารอดูกันในคลิปหน้านะครับขอให้เพื่อนโชคดีครับสวัสดีครับ